สวัสดีครับ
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 ครับพบกันทุกวันเสาร์นะครับกับเวลาดีๆ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับรายการเงินทองในอสังหาครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เนื้อหาแน่นทุกช่วงรายการเลยนะครับพลาดไม่ได้ ช่วงแรกครับแน่นอนครับการออกแบบเนี่ยมันคือความสวยงามในแต่ละรูปแบบและเอกลักษณ์ก็ถือเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมและภูมิประเทศ จนนำไปถึงรสนิยมวันนี้เรามาดูต่อนะครับสไตล์อิตาลีภาค 2 เป็นยังไงนะครับหลุยหรือคลาสสิกที่คนไทยก็ชอบเป็นยังไงครับนะครับช่วง 2 ครับแน่นอนครับบ้านเราต้องยอมรับเรื่องอากาศร้อนมากถึงร้อนสุดๆนะครับผลิตภัณฑ์ปัจจุบันที่เข้ามาแก้ปัญหาก็มีมากมาย และวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากบริษัท 2000 นะครับซึ่งเป็นดีไซน์กันความร้อนสวยงามแหม กันด้วยสวยด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปชมช่วงที่ 2 และช่วงสุดท้ายครับเหมาะกับบรรยากาศฝนตกน้ำท่วมดินทรุดครับกรุงเทพเราดินทรุดหลายพื้นที่นะครับและ วันนี้เรามาให้ดูว่าเวลาดินทรุดเราจะป้องกันดินสไลด์ยังไงบ้างนะครับ และก็ช่วงสุดท้ายครับแน่นอนทุกสายครับ ที่โทรเข้ามาถามสดๆนะครับหนังสือแจกหนังสือนะครับรวยจริงหรือกลยุทธ์พิชิตภัยร้ายนะครับในช่วงสุดท้ายตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับหนังสืออย่างนี้ขายที่ C1 เล่ม 13400 นะครับแต่สำหรับรายการเราแจกฟรีนะครับและก็ ทุกๆ SMS นะครับ SMS เข้ามา ถามคำถามนะครับ 4642104 ไปเลยครับ Buyer Guide แจกฟรีนะครับอยู่บ้านช้อปปิ้งได้ด้วย Buyer Guide ครับและก็สังคมโซเชียลพลาดไม่ได้นะครับเข้าไปพิมพ์ปัญหา นะครับในเงินทองในอสังหานะครับเราแจกเสื้อทันทีครับ Good Design นะครับที่ Facebook นะครับเงินทองในอสังหาครับ เอาละครับแหมวันนี้เห็นต้องบอกอย่างที่ทราบอยู่รากเหง้าของยุโรป
ครับผม
ต้นกำเนิดจริงๆมาจากเรื่องของการดีไซน์แบบหรูหรา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอิตาลีก็เป็นหนึ่ง ในชาตินั้นที่ เอาง่ายๆว่า Design เนี่ยไม่ได้แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นยังไงครับ วันนี้มาต่อเรื่องอะไรครับ
จะเป็นสไตล์อิตาลี
ครับ
จะเป็นบ้านจะเน้นเรื่องบ้านเป็นหลัก
ครับในเรื่องบ้านครับ
ครับอย่างที่เรารู้ๆกันคือสไตล์อิตาลีนั้นมันจะไม่ใช่มีแค่ บ้านที่แบบหรูหราสไตล์โรมันเท่านั้น
ครับ
ต้นกำเนิดของบ้านของอิตาลีอ่ะ
ครับ
ก็คือถ้าพูดถึงตามชนบทต่างๆในแคว้นทัสคาเนีย
ชื่อแคว้นนี้ค่อนข้างขึ้นชื่อ
ครับ
นะครับ เรื่องของสถาปัตยกรรม
ครับผม
ครับ
มันจะเป็นแคว้นชนบทในอิตาลีครับผม
ครับ
อยู่ในหุบเขา
อ๋อ
ก็คือการสร้างบ้านมันก็เป็นสไตล์แบบเมดิเตอร์เรเนียนทั่วๆไปก็คืออิตาลีเขามีภูมิอากาศแบบอบอุ่น
ครับ อืม อบอุ่นครับ
ครับก็จะ
ไม่หนาวมาก
ครับผม วัสดุที่เขาใช้ในการสร้างบ้านหลักโดยหลักๆอย่างผนังอาคารเนี่ยจะใช้อิฐบล็อก
ครับ อ่า
หรือเป็นลายหินต่างๆคือเขาจะโชว์
ก็คือหินพื้นถิ่นนั่นแหละเอามาประดับเหมือนคล้ายๆย่านโบราณโคราช
ครับใช่ โคราช
โคราชบ้านเราก็จะมีหินพวกไปประดับตามผนังอย่างเงี้ย หลักการคล้ายๆกัน
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังคาหลังคาเขาจะเป็นทรงปั้นหยาฮะ
อืม เออ นี่แหละต้นกำเนิดปัญญาก็มาจากที่นี่เหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นเอกลักษณ์ ครับผม
อ่า ครับ
แล้วก็สไตล์อิตาลีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำพุ
ครับ
ก็คือ น้ำพุเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มากับสถาปัตยกรรมสมัยโรมัน
เออ มันมาสไตล์ยุคเหมือนกับคล้ายๆว่าโรมันเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำพุดูแล้วมันจะแห้งๆนะ
จะดูแห้ง
แล้วมันจะต้องเป็นน้ำพุที่มันมีทรงกลม
ๆทรงกลม
อยู่วางไว้ตรงกึ่งกลางของหน้าทางเข้า
ครับ
แล้วตรงจุดตรงนั้นมันก็จะมี drop off เหมือนกับเป็นที่รถเข้ามาจอดแม่อย่างนี้มันเหมือนคฤหาสน์เลยนะ
ใช่ ใช่ คฤหาสน์ครับ
หรือไม่ในหนังไทยใครชอบดูอ่ะ ช่อง 3ช่อง 7ส่วนใหญ่จะมีบ้านในสไตล์อย่างเงี้ยเยอะ
และที่เขาทำเนี่ยมันบ่ง
ครับ
ครับ
บอกถึงอะไรอาจารย์
จริงๆผมต้องให้อย่างนี้ในสไตล์โรมันหรือสไตล์อิตาลีเนี่ยส่วนใหญ่สถานสำคัญมักจะชอบใช้บ้านคนที่พอมีอาจจะกินนะชอบใช้มันบ่งบอกถึงรสนิยม
อืม
รสนิยมและก็ความหรูหราและเอาง่ายๆว่ามันเปรียบผมไม่อยากจะไปพูดถึงยศถาบรรดาศักดิ์อะไรนะแต่ก็บอกว่าบ่งบอกถึงความมีรสนิยมของเจ้าของบ้าน
ครับ
เพราะว่าง่ายๆครับหลายคนถ้าบอกว่าดีลกับต่างประเทศก็ถือว่าคนคนนี้เป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในสังคม อีกระดับหนึ่งไม่ว่าทำธุรกิจหรือสังคมชั้นสูง
ผมไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่ออะไรเลยใช่ไหมอ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพวกนี้ไม่เกี่ยวครับ แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่าด้วยความที่สไตล์อิตาลีหรือคลาสสิกเนี่ย
ครับ
มันมีขนาดใหญ่
ครับ
มีความหรูหราใช่ไหมครับมีรสนิยมที่สูงวัสดุมันก็ต้องใช้ของแพง
ใช่ครับผม
ความประณีตพอสูงราคามันก็เลยแพงตาม
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า เหมือนกับ ราคาเป็นไปตามความหรูหราครับ
อืมครับ
นะครับ
ครับ
นะครับ
อย่างเทคนิคการก่อสร้างนะครับผมในหมู่บ้านสไตล์ทัสคาเนียนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือ เขาจะไม่มีการทาสีก็คือเขาจะผสมไปในวัสดุก็คืออย่างปูนซีเมนต์เขาก็ผสมเป็นสี
อืม ก็เหมือนในบ้านเราตอนนี้ที่เริ่มมีแล้วก็คือ
ครับ
color ซีเมนต์
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับหรือยุคในอดีตที่เขาคืออะไรสีฝุ่นที่ผสมในซีเมนต์นั่นเอง
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ของที่นั่นเขาเกิดขึ้นมานานแล้วหลายร้อยหลายพันปีแล้วของอิตาลีใช่ไหมครับคือผสมในปูนเลย
ใช่ครับ เขาจะเน้น
เอาง่ายๆสีไม่ลอกไม่เหมือนสีพลาสติกไม่เหมือนทา
ครับ จะเน้นสีพวก earth tone ก็คือพวกอ่อนๆสีออกน้ำตาล
อ่อนๆนะครับสีครีมบ้าง
ส้มๆสีครีม
ส้มอ่อน
ครับผม
เหลืองอ่อน
ครับ
นะครับประมาณอารมณ์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างมาให้ดู
อ่ะไปชมภาพเลยดีไหมครับไปดูกันเลยครับ
ครับดีครับ อันนี้
นี่
อันนี้ก็คือบ้าน ในประเทศอิตาลีจริงๆนะครับผม
เราสังเกตด้วยรูปทรงของบ้านเขาเนี่ยมันอย่างน้อยเนี่ยถึงมันจะดูแล้วมันเป็นเหลี่ยมๆแต่ก็จะสังเกตว่ามันจะมีช่วงความโค้งที่เขาเอามาเพื่อลดทอนความแข็งกระด้างของความเหลี่ยมนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับก็อย่างโค้งเนี่ยก็คือเป็นจุดเด่นของ ประเทศอิตาลีอยู่แล้วคือเขาจะเป็นประเทศที่ทำโค้งเป็นประเทศแรก
ครับ เออนะมีความโค้งมนเราจะสังเกตหลายที่เหมือนอย่างพระที่นั่งอนันตะก็เป็นสไตล์อิตาลีเหมือนกันนะ
ครับใช่ครับสไตล์อิตาลี
อันนั้นนะอย่างนั้นละใช่เลยใช่ไหมครับ
หรูหราใช่
ดูแล้วยิ่งมองไปข้างในเราจะเห็นมันจะมีความโค้งมีช่วงซุ้ม แล้วก็หลังคาก็ข้างในก็ทำเป็นโค้งผนังก็โค้ง
ใช่ครับ ครับผม ก็คือเป็นโค้งหมด
นะครับดูสวยงามแล้วสังเกตเห็นข้างหน้าไหมครับไอ้ตรงใกล้ๆใกล้ๆที่มันเป็นวงกลมเนี่ย
อ่าครับ
ไอ้นั่นนี่แหละมันตรงกลางเป็นน้ำพุ
น้ำพุใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพียงแต่เขาไม่ได้เปิดหรือเปิดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้เปิด
ไม่เปิด ใช่ไหมครับแต่ทำให้รู้เลยตรงนี้เป็นน้ำพุที่มันพุ่งขึ้นมานะครับแล้วมันมีกุหลาบแดงรอบแม่อย่างนี้แสดงว่านี่บ้านเป็นบ้านคู่รักแน่ๆเลย
ครับ อืม
ใช่ไหมครับมีกุหลาบแดง
ครับ ครับ
นะ
ครับ
ไปต่อครับแม่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้มันจะเป็นสไตล์ทัสคาเนียน
ทัสคาเนียน
ก็คือ ครับก็คือมันจะเป็นสไตล์ที่ใช้พวกสัจจวัสดุก็จะเห็นพวกอิฐบล็อก
อันนี้อิตาเลียนท้องถิ่นหรือเปล่า
ใช่ครับ
ในอารมณ์อย่างเงี้ยใช่ไหมอิตาเลียนท้องถิ่น
ครับเป็นอิตาเลียนท้องถิ่น
นะครับยังไม่ได้บ่งบอกถึงความหรูหราแต่ขนาดบ้านที่ใหญ่ขนาดนี้เรารู้ได้ว่าคนที่อยู่ตรงนี้ถึงจะเป็นชาวไร่ชาวสวนที่อยู่ละแวกเนี้ย
ครับ
ผมดูเลยดูรู้เลยว่าอาชีพจะเป็นอะไร <laughs> ชาวไร่ชาวสวน
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับโอ้โหทำเป็นล้อเล่นนะไม่ใช่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราชาวไร่ชาวสวนอาจจะหลายคนบอกว่าถือว่าเป็นงานในระดับที่ไม่ค่อยรวยมากแต่ต่างประเทศนี่ชาวไร่ชาวสวนนี่เขามหาเศรษฐีนะครับ
ครับผมคือเขาต้องมีที่ดินมีเป็นไร่เป็นเขาเป็นภูเขาเลย
โอ้ ใช่ และคนที่แบบประเภทคือนอนรักโรงแรม5 ดาวนี่ชาวไร่ชาวสวนนะ ไม่ทำไปล้อเล่นบ้านเราคือแปลกครับคือบ้านเราไม่เหมือนกับเขาคือด้วยคำที่
ครับ
ขายของไม่ได้ราคา อันนี้อะไรครับ
มันก็จะเป็นบ้านก็คือสไตล์ทัสคาเนียนนี่แหละฮะ ตอนนี้
ผสมผสานนะอันนี้เริ่มผสมผสาน
ครับผม ผสมผสานมันจะมี modern เข้ามา
นะครับ
เกี่ยวข้องตอนนี้ประเทศไทยที่ นิยมทำบ้านสไตล์นี้ที่เราพบเห็นก็แถวเขาใหญ่
เขาใหญ่โคราช
อืมใช่
โคราช
สังเกตเห็นหินอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
เขาใหญ่โคราชเนี่ยสไตล์อย่างนี้เยอะนะ
ครับ
บ้านที่ประดับเงี้ยแล้วก็มาประยุกต์ใช้เหมือนกับเป็น mix อะ mix and match อย่างเงี้ยมันก็สวยงามเหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมครับคราวนี้ไอ้ประเภทอย่างเงี้ยเวลาจะ mix ขึ้นมานี่ประเภทสถาปนิกได้ไหม
มัน
ยิ่งนึกยิ่งเละเลย
ครับมัน
ผมไปเจอบ้านหลายหลังยิ่งนึกยิ่งเละนึกไปนึกมาเละไปหมดเลยบ้าน
คือ ครับมันต้องมีธีมว่าเราจะเน้นคอนเซปต์อะไร
อะไรใช่ไหมครับพอมาผสมมันต้องไม่เลอะด้วยอย่างเงี้ยดูแล้วมันไม่เลอะ
อะไรครับ เนี่ยครับ ไม่เลอะฮะ
ใช่ไหมครับแต่เอามาผสมอย่างกลมกลืน
สี คือมันเข้ากันมันตัดใช้การตัดสีที่แบบเข้ากับธรรมชาติ
โอ้ยตรงนี้เราดูสิหลังคามันมีหลายรูปทรงนะเอามาผสมผสานแล้วมีหินประเภทหินภูเขาอย่างเงี้ยเอามาแปะแต่ดูแล้วมันสอดคล้องได้อารมณ์ที่อบอุ่นแบบธรรมชาติจริงๆ
อืม
ครับ
นะครับ นี่
เนี่ยอันนี้ก็อีก
เริ่มพัฒนาแล้วผมว่าไอ้นี่เริ่มเข้าสู่อารมณ์หรูหราแล้วล่ะ ใช่ไหมครับเป็น modern ในสไตล์
ครับ
modern คลาสสิกหรือเปล่าอารมณ์อย่างนี้นะครับ มา ไปต่อครับ นี่
อันนี้ก็หลังใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ไม่หน่อยแล้วล่ะหลังนี้ผมว่าอยู่ได้กันประมาณสัก10ห้องนอนมั้งครับเนี่ย
ใหญ่มาก ครับ
ใหญ่มากนะหลังนี้
ประเทศไทยเรานิยมจะมาสร้างเป็นรีสอร์ทก็พบเห็นได้เยอะเหมือนกัน
ใช่อารมณ์อย่างเงี้ยรีสอร์ทได้เลย
บนภูเขา จะต้องมีชานยื่นออกมาจากหน้าผาอะไรเงี้ยฮะ
เออใช่ใช่ใช่ อย่างเงี้ยอารมณ์ถ้ารีสอร์ทเนี่ยเข้าเลยครับบ้านเรานี่เขาใหญ่โอ้อย่างนี้แม่
ดูแล้วอบอุ่นดีนะฮะ
อบอุ่นดี ผมนึกถึงจินตนาการเหมือนประเภทสเต็กเฮาส์อ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะดีไซน์อย่างเงี้ย สเต็กเฮาส์ อารมณ์จะเป็นอย่างนั้นหลังคารูปทรงอย่างนี้สีน้ำตาลแล้วมีหินประดับเหมือนเป็น texture ทำให้ผนังมันดูมีมิติ
ครับก็คือผมดูรูปลักษณ์ครั้งแรกมันก็ออกสไตล์ยุโรปยุโรปซึ่งมันจะดูดีๆแล้วมันจะต่างกับสไตล์บ้านเรา
ของดีไซน์ ต่างกันแต่บ้านเราก็พยายามจะดึงเอาตรงนั้นนะเข้ามาใช้
เอเชีย ครับ
ใช่ไหมครับมานะครับนี่ก็ดูอีกอันนึง นะครับไปต่อครับ มาก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอิตาลีก็เป็นต้นกำเนิดของความหรูหราและความสวยงามนะ
ครับ
หลายคนที่ชอบสไตล์นี้ก็ดูรายการเราบ่อยๆจะเอามานำเสนอแล้วไปชมได้นะครับถ้าอยากได้แบบอย่างเงี้ยสวยๆติดต่อที่ไหนครับ
โทรมาที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาและออกแบบ
เบอร์อะไรครับ
0851001444 ครับ
ติดต่อได้นะครับช่วงหน้าไปชมกันเคล็ดลับ CEO มีของดีๆมาให้ชมครับ